ถ้าเรารดน้ำมันก็ล้างสปอร์รดได้แต่ว่ารดที่พื้น นี่นี่มันรุ่นที่สามนะเนี่ยนะ ดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ช่รุ่นแรกของมันดอกใหญ่ ไอ้นุ่นก็ออกดอกมาจากงูแล้ว เลื่อนไปเลยทีนี้ประมาณสัก
กี่วัน สิบวัน
สิบสิบวันสิบโก เหนียว อันนี้เก็บได้เห็นไหมหนาตึกเลย ที่เรารอรอแบบนั้น
ใช่ใช่
มาลองมือไม่เจ็บที่หรอ วันก่อนเราโง่อยู่ตั้งนานกว่าจะฉลาด เจ็บมือ เต็มไม่ใช่ล้นอะไรนะ ได้หกพัน ถังสีหนึ่งอะได้หกเอาได้ตังค์นะ
อืม
มันนั่นเอาใจยากตอนที่ว่าใส่เชื้อ ดูแลยากตอนใส่เชื้อ แต่ถ้ามันเป็นดอกแล้วมันไม่เรื่องมากเลยหรอ คนมาดูวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบเปิดลงไม่รู้กี่รอบมันไม่เป็นไร ไม่เหมือนเห็ดนางฟ้า แต่ เนี่ยเห็นไหมหนาตึกเลยเห็นไหม เนี่ยที่เรารอรออันนี้ ถ้าอันนี้ไม่ออกมันไม่เป็นยาคนเอาไปกินก็ไม่รู้ผลเลย มือเปื้อนหมดเลย ออเดอร์เข้าเพียบนี่ก็วันนี้ไม่รู้พอกันไหมอยู่ ถ้าไม่พอก็ต้องผัดก็เป็นงวดหน้าไปอีกแล้วหมูที่แบ่งๆกันก่อน คนไหนเอาเอาเยอะก็ลดลงมา พูดถึงว่า ให้หมูที่ไม่บายก่อน อ่าอันเก่า ที่ที่เหลือนี่คุณน้าที่เหลือเหลืองๆนี่ที่ขอบเหลืองๆที่เรายังไม่เก็บเนี่ยนะคือมันมันแก่รอรอดอกมันแก่มาเก็บได้อีก เอาไปเพื่อนก็กินหรือว่าเอาไปขายเราก็ไม่รู้เขา ถ้าไม่รอแบบนี้มันไม่เป็นยาเรารีบไม่ได้เรา เนี่ยวันนี้เราว่าจะมาเดินเปิดสำลีให้อยู่เปิดไอ้กระดาษให้อยู่ เรายุ่งเอาจะได้ออกเร็วคือเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้มีมีดอกแล้วนะ เพราะว่าหนังหนังสือกระดาษเปียกๆมันมีดอกก็คือ อันนี้ก็มีแล้ว ได้เวลามันเราเราไม่มาเปิดกับมันออกนอกกระดาษออกมาแล้ว นะ นั่นนะ ลอกกระดาษออกมาหมดแล้วเนี่ยวันนี้ว่าจะมาเดินทำทุกเดี๋ยวไปถ้าเราไม่เปิดให้มัน มันเอา ถ้ามันไม่เอาเห็ดนี่ หนึ่งมันเยอะสองมันมันออกดอกชุดแรกมันจะสวยแหละคุณนะ ช่วง เดี๋ยวจะช่วงโอ้หมดแหละ ก็ด้วยไม้ไอเดีย
อะไรอยู่ในแบบ
อ๋อไม่ใช่นะ เหลือประมาณ เจ็ดโลแปดโล มันไม่เยอะรอบนี้ แดดเอาไปแค่ห้า เดี๋ยวเราไปเอา
เออเอ๊ะเรารับจากตรงต้นใหญ่เกินอย่างนั่งอยู่ร้าน เดี๋ยว
ไม่ทำงานนะ
นี่
นี่นี่นี่เก็บ
อ๋อได้จาน
ถ้าแดดดีๆมันแห้งเร็ว เพราะมันเหมือนกับดุ้นไม้อยู่แล้วมั้ง วันนี้ได้เก็บเก็บเกี่ยวอีกแล้วค่ะรอบรอบนี้เป็นรอบที่สามค่ะ ถึงก็ ลูกค้าคนไหนที่สั่งเข้ามาก็จะจัดการส่งให้ทุกคนเลยแต่ถ้าคนไหนยังไม่ทั่วถึงก็ ก็อย่าโกรธนะขอเป็นว่าไม่เกินวันที่สิบห้านี้จะเยอะค่ะสิบห้าสิงหานี่คือจะออกมาเยอะเลยต่อไปจะไม่อดเห็ดหลินจือแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้บางทีขาดขาดเขินๆมั่งก็ต้องขออภัยเพื่อส่งไม่ทั่วกันทุกคนคือแบ่งๆกันนะคะมีเท่าไหร่ก็แบ่งกันไปก่อนขอไปเป็นวันที่สิบห้าแล้วจะมีตลอดเลยค่ะเพราะว่าห้าพันก้อนนั้นตอนนี้ก็ เปิดดอกแล้วค่ะเริ่ม ขึ้นดอกมาสวยแล้วค่ะไม่กี่วันแล้วค่ะ แล้วก็ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนที่โทรเข้ามาแล้วก็สั่งซื้อของช่วยอุดหนุนเราค่ะ